หลายวันที่ผ่านมาฝนตกใช่ไหมแต่ว่ามาวันนี้เอ๊ะอาจจะวางใจได้หรือเปล่าเดี๋ยวให้พี่ปุ้มบอกแต่ว่าอยากจะพาไปดูภาพบรรยากาศของการฟื้นฟูกันหน่อยนะคะเพราะว่าจุดหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ถูกน้ำท่วมอย่างหนักแล้วเราก็เห็นจริงๆว่าชาวบ้านเนี่ยร้องห่มร้องไห้ความเสียหายมันเกิดขึ้นหนักจริงๆนั่นก็คือที่เมืองเชียงรายนะคะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยระดับน้ำจะลดลงแล้วนะคะแล้วก็เริ่มมีการเข้าไปฟื้นฟูไปทำความสะอาดเมืองกันแต่สภาพก็คืออย่างที่เห็นมันยังคงเสียหายเป็นบริเวณกว้างโดยเฉพาะตามท่อระบายน้ำค่ะมันมีโคลนมันมีขยะจำนวนมากไปอุดตันไปปิดกั้นอยู่นะคะซึ่งล่าสุดองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นค่ะในพื้นที่ของเทศบาลนครเชียงรายแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนำเอารถดูดโคลนแรงดันสูงมาช่วยดูดโคลนในท่อระบายน้ำซึ่งรถคันนี้นะคะสามารถดูดโคลนได้มากถึง 5,000 ลิตรต่อการดูด1ครั้งค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะเอาโคลนที่ดูดเนี่ยไปทิ้งนะคะในพื้นที่บ่อขยะของเทศบาลนครเชียงรายต่อไปซึ่งชุมชนที่ได้รับความเสียหายตอนนี้เราก็ต้องเร่งฟื้นฟูมากๆนั่นก็คือชุมชนป่าแดงชุมชนเทิดพระเกียรติชุมชนเกาะลอยชุมชนรั้วเหล็กเหนือใต้และชุมชนเกาะทองด้วยนะคะ
ค่ะนี่คือภาพการฟื้นฟูต้องเร่งฟื้นฟูนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าจะต้องเตือนวันนี้วันที่ 30 ใช่ไหมคะ
แสดงว่าเรายังวางใจเรื่องฝนไม่ได้
ไม่ได้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนณวันนี้ต้องบอกว่าเป็นฉบับที่ 5 แล้วฉบับที่ 5 แล้วนะคะวันนี้
ครับ
กระทบหลายพื้นที่เนื่องจากอะไรแล้วคราวนี้ฝนที่มาสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชมไม่ได้มาแค่ฝนมาพร้อมกับลมกระโชกแรงปัจจัยทำให้เกิดฝนมันคือลักษณะอากาศที่แปรปรวนมันไม่ใช่ร่องฝนพาดผ่าน
อืม
ไม่ใช่หย่อมต่ำไม่ใช่พายุอะไรไม่ใช่นะ
อือฮึ
คราวนี้เนี่ยเป็นลักษณะของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่มันจะแผ่มามันปะทะกับอากาศบ้านเราบ้านเรามันร้อนชื้น
ครับ
มวลอากาศเย็นเย็นเย็นแห้งๆมาชนกับร้อนชื้นลักษณะคืออากาศจะแปรปรวนมีฝนในช่วงแรกค่ะมีฝนและมีลมด้วยกรมอุตุนิยมวิทยาก็เลยออกประกาศเตือนนะคะตั้งแต่วันที่ 30 นี้เนี่ยยาวไปเลยถึงช่วงวันที่ 3 วันนี้ค่ำคืนนี้พี่น้อง 11 จังหวัดทางภาคเหนือขอให้ระมัดระวังเตรียมรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์บางคนบอกว่าดูจังหวัดแล้วเนี่ยเอามือทาบอกนะเนี่ยบางที่
พื้นที่เดิมๆนะ
ที่เดิมๆน้ำยังไม่ลดเลยแล้วฝนจะมาอีกแล้วนะคะพื้นที่ภาคอีสานวันนี้มี 20 จังหวัดด้วยกันอีสานฝนก็ตกหนักได้วันนี้กระจาย 70% ของพื้นที่ภาคกลางที่ต้องระวังเนี่ยนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนะคะภาคตะวันออกก็มีแล้วรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ 30 พรุ่งนี้วันที่ 1 ต้นเดือนไปพรุ่งนี้เนี่ยเตือนพื้นที่ไหนบ้างไปดูกันกินหลายจังหวัดมากยิ่งขึ้นนะคะพรุ่งนี้เนี่ยหลายพื้นที่ในทางภาคเหนือก็ยังต้องเตรียมรับมือนะจาก 10 กว่าจังหวัดขยับขึ้นมาเป็น 15 จังหวัดนะอีสานเนี่ยยังเป็นพื้นที่เดิมๆนะคะภาคกลางมีฝนกระจายมากขึ้นภาคตะวันออกฝนมากยิ่งขึ้น ทีนี้พอเตือนแบบนี้เนี่ยทางด้าน หน่วยงานที่ดูแลเรื่องของน้ำ
ครับ
ก็มีคำเตือนต่อเนื่องคุณผู้ชมต้องมองเป็นภาพแบบนี้
อืม
ฝนจากฟ้ากำลังจะมาเพราะฉะนั้นทางหน่วยงานที่ดูแลสทนช.เตือนเลยค่ะว่า
ใช่
30-3 ตุลาคมนี้นะคะหลายจุดหลายพื้นที่ระวังน้ำท่วมฉับพลันระวังน้ำล้นตลิ่งไปดูกันภาคเหนือนะคะมีคำเตือนมาแล้วนะคะเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาพิจิตรสุโขทัยแม่ฮ่องสอนตากแพร่น่านนครสวรรค์เพชรบูรณ์ ภาคอีสานค่ะ10 จังหวัดค่ะชัยภูมิขอนแก่นอุดรธานีสกลนครร้อยเอ็ดที่โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแล้วก็6จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคตะวันตกกาญจนบุรีนี่ก็มองข้ามไม่ได้ภาคใต้ก็ภูเก็ตยะลานราธิวาสนะคะนี่คือคำเตือนยาวไปถึง3ตุลาคมนี้นะคะ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชมยังไงมีคำเตือนแบบนี้แล้วนะคะแต่ว่าในมุมหนึ่งของการช่วยเหลือนะคะช่อง
ครับ
7 HD ของเราค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงมีเรื่องของการเปิดรับบริจาคอยู่นะคะสำหรับโครงการกองทัพ7สีช่วยชาวบ้านค่ะบริจาคได้นะคะคุณผู้ชมที่ช่อง 7 HD จนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 024957777 กด 0 ค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกหน่วยงานรวมถึงคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่เดินทางมาร่วมมอบสิ่งของจำเป็นที่จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัยกันต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมาก
ครับ
ๆ ค่ะ
อนุโมทนาบุญบุญรักษาขอให้รวยขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะครั
สาธ
บ
รีบุรับเลยนะ
ค่ะรับเลย
ฮะ นี่คุณปุ้มเนี่ยนะนอกจากจะเป็นนางฟ้ามวยวัน
จ้ะ
ราชินีแฟร์เทค
อะไรอีก
นี่คุณภูศรีบอกว่านี่เป็นเทพธิดาพยากรณ์ด้วย คนนี้หลายตำแหน่งแล้วนะคนเนี้ย
อยากพยากรณ์เลขศาสตร์มากกว่า <laughs> วันพรุ่งนี้แล้วจะมาแล้ว
ไม่เคยถูกสักอ๋อถูกไปครั้งหนึ่งไม่ใช่ไม่เคยถูกพูดไม่ได้
อุ๊ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
สบประมาท
ไม่ได้ไม่ได้ ถูกไปครั้งหนึ่ง
คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ถูกไปครั้งหนึ่ง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ